หลังจากเฮาตั้งน้ำเดือดแล้ว เฮาก็เอาเอ็นควายลงต้มเลยเจ้า นี่ ใส่พริกลาบลงไป เป๋นต้มยำแบบเมืองๆ นะเจ้านี่นะ ตามด้วยหอมเป้อ หอมด่วน ผักไผ่ซอยลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะยำเอ็นควายต้มเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลยเจ้า นี่เจ้า อันนี้เป๋นเอ็นควายต้มเนาะ ตี้อันเลาะออกมาจากซี่โครงกระดูกทั้งหลายนะเจ้านี่ พอดีเปิ้นไปได้มาเจ้า เปิ้นก็จะเอามาทำยำเนาะวันนี้นะ นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นก็ได้ตั้งน้ำเนาะ ใส่จะไคร้ไว้นะเจ้านี่ นี่เจ้า เฮาก็จะเอาเอ็นควายนี่ ตี๋นใหญ่ๆ นี่เอามาซอยเจ้า มันจะใหญ่ล้ำเนาะ มันก็จะมีอันน้อยอันใหญ่เจ้า อันตี้ใหญ่ๆ อย่างเอี้ย เฮาก็เลือกเอามาซอยเป๋นตี๋นน้อยๆ เจ้า มันจะได้กิ๋นง่ายเนาะ นี่เฮาไปซื้อกาดนัดนี่ 50 บาทก็น่าได้หน้อยเดียวเจ้า หลังจากเฮาตั้งน้ำเดือดแล้ว เฮาก็เอาเอ็นควายลงต้มเลยเจ้า นี่ เฮาจะเอาต้มแหมรอบเนาะ ตี้เฮาได้มานะเปิ้นก็ต้มอยู่เจ้า แต่อันนี้เฮาจะต้มจ๋นเปื่อยเลย นี่เจ้า ผักตี้เฮาจะเอาใส่ยำของเฮาเนาะ มีผักไผ่ หอมด่วน แล้วก็หอมเป้อเจ้า นี่เจ้า หลังจากตี้เฮาต้มมาจ๋นได้ตี้แล้วเนาะ เฮาก็จะใส่พริกลาบลงไปเจ้านี่ ใส่พริกลาบลงไป เป๋นต้มยำแบบเมืองๆ นะเจ้านี่นะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเจ้า ตามด้วยชูรสเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า ตามด้วยหอมเป้อ หอมด่วน ผักไผ่ซอยลงไปเจ้า ใส่รสดีลงไปแหมน้อยเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเจ้า เสร็จแล้วก็คนหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า นี่เจ้า อันจิ้มผ่อก่อน
นี่เหรอ
เป๋นไง จับละ นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ตักใส่ถ้วยเลยเจ้า นี่ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานแล้วเจ้า ยำเอ็นควายต้มสูตรเมืองๆ เนาะนี่นะ นี่เจ้า นี่เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ยำเอ็นควายเนาะ ต้มแบบเมืองๆ นะเจ้านี่ หอมสอดๆ เจ้า ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า น่ากิ๋นขนาดเลย มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า